เคยแปลกใจหรือไม่เมื่อเวลาที่ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเทพนิยายปรัมปราเรามักจะได้ยินชื่อของอมนุษย์จำพวกหนึ่งที่มีท่าทางดุร้ายแล้วยังเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจบ้างก็จับมนุษย์กินเป็นอาหารซึ่งเรามักจะเรียกว่ายักษ์หรือบางทีก็เรียกว่าอสูร มันคงน่าสับสนอยู่ไม่น้อยเพราะเหตุใดเราจึงต้องมีชื่อเรียกหาอมนุษย์เหล่านี้อยู่ด้วยกันหลายชื่อหรือว่าเป็นเพราะในตำนานของแต่ละแห่งเรียกชื่อแตกต่างกันหรือว่าที่แท้นั้นทั้งยักษ์และอสูรไม่ใช่สิ่งเดียวกัน สวัสดีครับนี่คือเรื่องเล่า The Myth Story วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งเข้าสู่โลกแห่งเรื่องเล่าเคล้าตำนานของอินเดียโบราณเพื่อทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขามและทรงพลังนั่นคืออสูรและยักษ์แต่ก่อนที่จะไปรับฟังช่วยกันกดถูกใจและกดติดตามช่อง Ace Kira เพื่อที่ได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญและคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ จากคัมภีร์ปุราณะฉบับต่างๆซึ่งเป็นบันทึกเรื่องเล่าเกี่ยวกับการกำเนิดของชีวิตทั้งจักรวาลและโลกได้กล่าวไว้ตรงกันว่าในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ก่อนที่จักรวาลจะถือกำเนิดขึ้นอย่างเสร็จสมบูรณ์เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่หลายพระองค์ได้ปรากฏขึ้นก่อนสรรพชีวิตอื่นๆโดยเฉพาะพระพรหมผู้สร้างโลกได้เริ่มสร้างมนัสบุตรหรือก็คือบุตรที่เกิดจากอำนาจทางใจ ของพระพรหมเอง มนัสบุตรเหล่านี้นั้นมีอยู่ด้วยกันสิบกว่าคนเกือบทั้งหมดอยู่ในสถานะของฤาษีและสรรพชีวิตต่างๆก็ล้วนถือกำเนิดสืบต่อมาจากมนัสบุตรเหล่านั้นแน่นอนว่าทั้งยักษ์และอสูรก็คือผลพวงที่สืบเนื่องต่อจากมนัสบุตรเหล่านี้หรือพูดง่ายๆก็คือพวกเขามีสถานะเป็นลูกเป็นหลานของเหล่านัตบุตรนั่นเอง ในคัมภีร์ปุราณะระบุว่าทั้งยักษ์และอสูรมีความแตกต่างกันชัดเจน แต่ความแตกต่างนี้ไม่ใช่ความแตกต่างทางรูปร่างผิวพรรณหรือลักษณะทางกายภาพเพราะทั้งยักษ์และอสูรต่างมีรูปร่างที่ไม่ตายตัวบ้างก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปบ้างก็เหมือนสัตว์ที่มีรูปร่างแปลกประหลาดบ้างก็มีลักษณะผสมเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ดังนั้นเราจึงไม่อาจนำลักษณะรูปร่างหน้าตามาจำแนกได้ว่าระหว่างยักษ์กับอสูรนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร สิ่งเดียวที่สามารถจำแนกความแตกต่างระหว่างยักษ์และอสูรออกจากกันได้นั่นก็คือลำดับการสืบทอดทางเผ่าพันธุ์จากบรรพบุรุษของพวกเขากล่าวถึงที่สุดนั่นก็คล้ายๆกับการจำแนกชาติพันธุ์ของมนุษย์ว่านี่คือชาวเอเชียนี่คือชาวยุโรปนี่คือชาวจีนอะไรอย่างนี้เป็นต้น หากนับตามเจเนอเรชันของคนแต่ละรุ่นแล้วเผ่าพันธุ์ของอสูรเกิดขึ้นมาก่อนเผ่าพันธุ์ยักษ์โดยเริ่มต้นขึ้นที่พระฤาษีมาริจิซึ่งเป็นมนัสบุตรของพระพรหมได้มีลูกชายที่เป็นฤาษีชื่อว่ากัสยปะและลูกชายของฤาษีมาริจินี่เองคือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้สร้างสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ต่างๆขึ้นมาจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเหล่าเทวาอสูรครุฑนาคงูและสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจนได้ถูกเรียกชื่อว่ากัสยปเทพบิดร ภรรยาของฤาษีกัสยปะนั้นมีอยู่จำนวนมากเป็นบุตรสาวของพระทักษะประชาบดีก็มีจำนวนถึงสิบเจ็ดคนซึ่งคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องราวของอสูรมีอยู่ด้วยกันสี่คนได้แก่นางอธิตินางทิตินางธนุและนางสุรสา ภรรยาผู้เป็นใหญ่ที่สุดในจำนวนทั้งหมดได้แก่นางอธิติซึ่งถูกเรียกว่าเทพมารดรคู่กับกัสยปเทพบิดรพระนางคือมารดาของเหล่าทวยเทพซึ่งได้แก่เทวราชอินทราสุริยเทพวรุณเทพด้วยความที่เป็นใหญ่ที่สุดในหมู่พี่น้องก็ต้องมีการอิจฉาริษยาเกิดขึ้นเป็นธรรมดาซึ่งมันเกิดขึ้นกับน้องสาวสามคนคือนางทิตินางธนุและนางสุรสาเพราะพวกนางต่างก็มีลูกที่เกิดมาและเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจเพียงแต่เป็นรองเหล่าเทพเทวาลูกๆของนางอธิติเท่านั้นบรรดาลูกๆของน้องสาวทั้งสามนี้เองที่ถูกเรียกรวมกันว่าอสูรตั้งแต่ยังเป็นเด็กพวกเขาก็ถูกแม่ทั้งสามสอนอย่างผิดๆทำให้เกิดความอิจฉาริษยาต้องการชิงดีชิงเด่นกับพวกลูกๆของพระนางอธิติ ซึ่งก็คือเหล่าทวยเทพถึงขั้นทำสงครามแย่งชิงดินแดนที่เรียกว่าสวรรค์มาเป็นของตนเองก็เคยทำมาแล้ว ลูกๆของนางทิติถูกเรียกว่าไตตยะ อสูรพวกนี้เป็นเผ่าพันธุ์ที่ทำสงครามแย่งชิงสวรรค์กับเหล่าเทวามากที่สุดในยุคแรกเริ่มเจเนเรชันต้นๆเหล่าไตตยะถือว่ามีอำนาจเป็นรองเพียงเหล่าเทพเทวาบางครั้งยังเคยยึดครองสวรรค์สำเร็จในช่วงเวลาหนึ่ง และอย่าได้แปลกใจถ้าในอารยธรรมชาวอารยันที่อยู่ฝั่งตะวันตกจะมีคำเรียกเผ่าพันธุ์ไตตยะนี้ว่าเทพไตตัน อสูรไตตยะที่คนรู้จักกันมากที่สุดก็ได้แก่หิรัญยกษะและหิรัญยกสิปุสองพี่น้องซึ่งต้องบอกก่อนว่าคนไทยเข้าใจผิดกันมากว่าทั้งสองเป็นพวกเผ่าพันธุ์ยักษ์เพราะว่าชื่อของพวกเขามีคำว่ายักษ์อยู่ในนั้นแต่ที่จริงแล้วเขาเป็นพวกไตตยะ หิรัญยกะสะผู้สามารถเนรมิตกายให้ใหญ่โตแต่ก็ถูกสังหารด้วยฝีมือของพระวิษณุที่อวตารลงมาเป็นหมูป่าส่วนหิรัญยกสิปุ ซึ่งเป็นพี่ชายถูกพระวิษณุสังหารด้วยการอวตารลงมาเป็นนรสิงห์ อสูรกลุ่มถัดมาซึ่งก็เป็นกลุ่มที่สองได้แก่บรรดาลูกๆของนางธนุพวกนี้จะถูกเรียกว่าทานดาวะหรือทานพพวกนี้มีจำนวนมากมีฤทธิเดชอำนาจที่น่ากลัวมีมนต์มายาสร้างภาพลวงตาและสร้างความหวาดกลัวให้เกิดแก่ศัตรูกลุ่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่มักจะร่วมมือกับลูกพี่ลูกน้องตนเองอย่างไตตยะเพื่อกำจัดเหล่าเทพทั้งหลาย อสูรทานดาวะที่คนรู้จักยกตัวอย่างเช่นวฤตสูรสุสุมภะนิสุมภะมายาอสูรและวิปรจิตซึ่งถูกกล่าวว่าเป็นใหญ่ที่สุดในหมู่ทานดาวะอสูร โดยในคติทางพุทธศาสนาจะรู้จักกันในชื่อท้าวเวปจิตติจอมอสูรนั่นเอง อสูรกลุ่มสุดท้ายก็คือเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่ารากษส ซึ่งก็คือบรรดาลูกๆที่เกิดจากนางสุรสาเป็นอีกหนึ่งพวกที่ชอบร่วมมือกับเหล่าอสูรไตตยะและทานดาวะตามตำนานการสร้างเมืองลงกามีอยู่ด้วยกันสองคติอันแรกกล่าวว่าถูกสร้างโดยมายาอสูรแห่งเผ่าทานดาวะแต่อีกคติหนึ่งเล่าว่าพระวิษณุกรรมได้สร้างให้เหล่าลูกหลานเผ่ารากษสได้อยู่อาศัยซึ่งนางไกเกสีมารดาของราวณะหรือที่เรารู้จักกันในชื่อทศกัณฐ์ก็คือนางอสูรเผ่ารากษสนี้เอง ในเจเนอเรชันถัดๆมาจากรุ่นแรกอสูรทั้งสามเผ่ามีการแต่งงานข้ามสายพันธุ์ทำให้ลูกหลานอสูรรุ่นถัดไปมีอำนาจและฤทธิเดชเพิ่มขึ้นมากเป็นต้นว่าราวณะหรือทศกัณฐ์กุมภกันวิภีษณะหรือพิเภกและสุรปานักขาก็คือลูกครึ่งระหว่างฤาษีวิศวระกับรากษสคือนางไกเกสี ดังนั้นพวกของทศกัณฐ์จึงถูกเรียกว่ารากษสไม่ใช่ยักษ์ เมฆนาถหรือมีชื่อที่เรารู้จักกันก็คืออินทรชิตเป็นลูกครึ่งระหว่างราวณะหรือทศกัณฐ์ที่เป็นลูกครึ่งรากษสกับฤาษีกับนางมณโฑเทวีซึ่งเป็นบุตรสาวของมายาอสูรเผ่าทานดาวะอีกคนที่จะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้นั่นก็คือสวรรค์พานุเขาคืออสูรลูกครึ่งระหว่างบิดาเผ่าทานดาวะ ซึ่งก็คือท้าวเวปจิต และแม่คือโฮลิกเทวีอสูรเผ่าไตตยะน้องสาวของหิรัญยกษะและหิรัญยกสิปุ เราอาจจะยังไม่คุ้นชื่อของสวรรค์พานุแต่ถ้าบอกว่าเขาคืออสูรคนเดียวที่ได้ดื่มน้ำอมฤตเมื่อครั้งตอนกวนเกษียณสมุทรจนถูกพระวิษณุใช้จักรตัดคอให้ขาดออกจากตัวเราก็จะจดจำเขาได้แต่เพราะความเป็นอมตะไม่มีวันตายส่วนหัวของเขาจึงถูกเรียกว่าราหูและส่วนร่างกายที่ไร้หัวจึงถูกเรียกว่าเกตแต่ในคติพุทธศาสนาอสุรินราหูยังคงเป็นอยู่อย่างปกติสุขดีเพราะไม่ถูกจักรของพระวิษณุตัดคอ แล้วก็มาถึงเผ่าพันธุ์สุดท้ายที่ต้องเอ่ยถึงนั่นก็คือเผ่ายักษ์เรื่องราวเริ่มต้นที่พระฤาษีวิสารวะ ซึ่งเป็นบิดาของราวัณทศกัณฐ์เดิมทีก่อนที่จะได้นางรากษสไกเกสีมาเป็นภรรยาตนเองก็มีภรรยาอยู่ก่อนแล้วคือนางอิลาวิดาและทั้งสองมีบุตรด้วยกันหนึ่งในจำนวนนั้นมีชื่อว่ากูเวน เผ่าพันธุ์ยักษ์จึงถือว่าเริ่มต้นที่กูเวนผู้เป็นพี่ชายต่างมารดาของราวัณทศกัณฐ์มองจากความเป็นมานี้เผ่าพันธุ์ยักษ์ในคติฮินดูจึงไม่ใช่พวกอสูรแต่ออกไปทางเป็นพวกพราหมณ์ฤาษีโดยสายการกำเนิดจากต้นทางคือฤาษีวิสารวะเป็นบุตรของมหาฤาษีเปาลัสตยะซึ่งเป็นมนัสบุตรของพระพรหม ส่วนทางฝั่งแม่ก็มาจากสายนางอัปสรและมนุษย์ดังนั้นจะเห็นได้ว่ากูเวนแม้จะถูกเรียกว่าเป็นยักษ์แต่เชื้อสายยังคงเป็นกลุ่มฤาษีแถมยังถูกยกย่องให้เป็นเทพอีกด้วย จุดเปลี่ยนที่ทำให้ลูกหลานเผ่ายักษ์ของกูเวนมีบางคนเกเรหรือดุร้ายนั้นอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาได้รับมาทางสายเลือดของแม่คือนางภัทราภรรยาของกูเวนซึ่งเป็นธิดาของมูลอสูรเผ่าทานดาวะหรือทานพ มีครั้งหนึ่งที่บุตรของกูเวนสองคนถูกนาทมุนีสาปให้กลายเป็นต้นไม้เพราะไม่พอใจที่ทั้งสองคนไม่ยอมให้ความเคารพเนื่องจากตอนที่นาทมุนีเดินมาพบเข้าบุตรทั้งสองของกูเวนกำลังเปลือยกายเล่นน้ำกับสตรี และไม่ยอมเลิกอีกทั้งยังไม่ละอายแม้จะเห็นว่าพระนาถมุนีก็อยู่ตรงนั้นด้วย ถึงแม้ว่าพวกยักษ์จะมีนิสัยเกเรไปบ้างหรือมีความดุร้ายแต่ก็ต่างจากพวกอสูรเพราะพวกยักษ์ไม่เคยทำตัวเป็นศัตรูกับเหล่าเทพกลับไปที่ตอนอยู่เมืองลงกาอีกครั้งเดิมทีในคติที่ลงกาถูกปกครองด้วยเหล่ารากษสครั้งนั้นรากษสสามพี่น้องท้าวมาลีท้าวมาลีวันและท้าวสุมาลีเป็นเพราะไปเบียดเบียนสร้างความเดือดร้อนแก่ชาวโลกจึงถูกพระวิษณุสังหารคงเหลือแต่ท้าวสุมาลีบิดาของนางไกเกสีที่ต้องหนีไปอยู่เมืองบาดาลต่อมาพระวิษณุจึงสั่งให้ท้าวกุเวนจอมยักษ์ขึ้นปกครองเมือง ลงกาแทนพวกรากษส ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เป็นไปได้ว่าราวันทศกัณฐ์น้องชายต่างมารดาของกูเวนย่อมไม่พอใจอยู่เป็นทุนเดิม เพราะลงกาคือเมืองของพระเจ้าตาตนเองอีกทั้งทศกัณฐ์ยังเคยถูกลูกชายของกูเวนที่ชื่อนาลกูเวนสาปให้ไม่สามารถแตะต้องสตรีอื่นใดที่ไม่ใช่ภรรยาตนเองได้ก็เพราะราวันทศกัณฐ์ชอบจ้องมองภรรยาของนาลกูเวนอย่างหื่นกระหายคิดจะรวบเอาหลานสะใภ้มาเป็นเมียตนเอง ในที่สุดเมื่อทศกัณฐ์ฝึกฝนตนเองและได้รับพรต่างๆจนมีอำนาจมากขึ้นเขาก็มุ่งเป้าไปที่กรุงลงกาและขับไล่กูเวนพี่ชายต่างมารดาพร้อมกับเผ่ายักษ์ทั้งหมดให้ออกไปจากเมือง กูเวนรู้ว่าตอนนี้ทศกัณฐ์น้องชายได้ up level ตนเองมาแล้วพวกลูกหลานยักษ์ก็สู้พวกอสูรรากษสไม่ได้จึงกลับไปหาฤาษีวิสารวะผู้เป็นบิดาให้ออกปากขอเอาเมืองคืนมาแต่ผู้เป็นพ่อก็อับจนปัญญาเพียงได้แค่แนะนำว่าลูกเอ๋ยจงพาเผ่าพันธุ์ของลูกไปอยู่ที่อื่นเถอะ ในที่สุดกูเวนและลูกหลานเผ่ายักษ์จึงต้องย้ายออกจากกรุงลงกามาอยู่ที่เขาคันธมาศซึ่งใกล้กับเขาไกรลาศและพวกยักษ์ก็ยังคงทำยัญญาบูชาเทพซึ่งพระศิวมหาเทพและพระแม่ปาราวตีก็มักเสด็จมาเยี่ยมเยียนบ่อยครั้งในเวลาต่อมาเราจึงเข้าใจได้ดีว่าทำไมพวกยักษ์ชอบอาศัยอยู่ตามภูเขาก็ด้วยเหตุนี้นั่นเอง เป็นไงล่ะครับจบกันไปแล้วสำหรับเรื่องราวของอสูรและยักษ์ในโอกาสต่อไปผมก็จะมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากโปรดช่วยกดติดตามช่องเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ